สวัสดีครับเราก็กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับและรถยนต์ที่ผมนำมารีวิวกันในครั้งนี้นะครับกับ Ford Mustang นะครับตัวนี้นะครับความพิเศษของเขาก็คือเป็นรุ่น 55 ปีนั่นเองนะครับและความพิเศษไปกว่านั้นนะครับตัวนี้ก็คือตัวสูงสุดสำหรับ Ford Mustang แล้วนะครับที่มีจัดจำหน่ายในประเทศไทยนะครับเป็นตัวเครื่องยนต์ 5.0 ลิตรนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าพละกำลังของเขามีถึง 449 แรงม้ากับแรงบิดที่ 529 นิวตันเมตรนะครับพร้อมกับเกียร์แบบ 10 สปีดนั่นเองนะครับเรียกได้ว่ารถคันนี้นะครับ มีทั้งพละกำลังและเสียงเครื่องที่เร้าใจนะครับในแบบ Muscle Car นะครับสไตล์อเมริกันเลยนะครับ อ่ะแล้วค่าตัวของเขาอยู่ที่ 4,899,000 บาทนั่นเองนะครับซึ่งแตกต่างจากตัวเริ่มต้นของเขานะครับที่เป็นเครื่อง 2.3 ลิตรนะครับ Turbo EcoBoost นะครับตัวนั้นจะมีราคาค่าตัวอยู่ที่ 3,699,000 บาทนั่นเองนะครับซึ่งมีความแตกต่างกันอย่างมากนะครับเพราะด้วยราคาที่ต่างกันและแรงม้าที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับพอมันเป็นรุ่น 55 ปีนะครับความแตกต่างจากรุ่นเดิมเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีอยู่หลายจุดแต่ความสวยงามของเขานะครับเริ่มจากหน้าตาของเขานะครับอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับว่ารถคันนี้นะครับมันเป็นสไตล์อเมริกันก็คือมีหน้าตาหรือฝากระโปรงที่ค่อนข้างใหญ่และดูดุดันมากๆเลยนะครับไฟหน้าก็เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ LED พร้อมกับ Daytime Running Light นะครับที่เป็นขีดเส้นๆนะครับ3เส้นตรงตำแหน่งไฟด้านหน้านะครับทำให้ตัวรถเนี่ยดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับคือถ้าดูรถโดยรวมเนี่ยถ้าดูเผินๆเนี่ยมันเหมือนปลาฉลามที่แบบดูจิกหน้าลงเลยนะครับอันนี้ดูสวยและดูแบบทุกอย่างของตัวรถเนี่ยดูมีมัดกล้ามฝากระโปรงก็เป็นแบบเจาะนะครับเป็นคู่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างของตัวรถเขาเนี่ยก็มีโลโก้สัญลักษณ์ 5.0 ลิตรนะครับที่เขียนไว้ตัวรถด้านข้างและแม็กก็เป็นแบบใหม่นะครับก็ได้ถูกออกแบบมาเฉพาะในรุ่นนี้นะครับพร้อมกับเบรก Brembo 6 pot นะครับแม็กของเขาเนี่ยมีขนาดถึง 19 นิ้วนะครับด้านหน้าเนี่ยมีขนาดยางอยู่ที่ 255 40 R19 นะครับและด้านหลังของเขานะครับเมื่อเป็นรถขับหลังไซส์ยางก็จะอยู่ที่ 175 40 R19 นิ้วนะครับ เรียกว่าด้านหน้ากับด้านหลังก็จะไม่เท่ากันนะครับ และในส่วนด้านท้ายรถของเขาเนี่ยพอมันมีขนาดใหญ่นะครับ พร้อมสปอยเลอร์หลัง พร้อม diffuser นะครับ ที่ทำให้รถเนี่ยดูสวยและดูดุดันมากขึ้นเลยนะครับ พร้อมกับท่อของเขาเนี่ย ถ้าเป็นตัวท่อ 5.0 ลิตรเนี่ย ก็จะเป็นท่อคู่นะครับ ที่เป็นปลายคู่ด้วยเช่นกันครับ เสียงนะครับสามารถปรับได้เป็น exhaust mode นะครับ อันนี้จะมีเสียงสำหรับเครื่อง V8 ที่ทุกท่านก็น่าจะรู้ได้เลยนะครับ ว่าตัวนี้เป็นเครื่อง 5.0 ลิตรนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่มีความแตกต่างจากตัว 2.3 EcoBoost นะครับ ก็คือตัวโลโก้ด้านหลังจะเป็นตัวเขียนว่า GT นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว EcoBoost เนี่ยก็จะเป็นตัวรูปม้าเฉยๆนะครับ เรียกได้ว่าทั้งหมดโดยรวมด้านนอกเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วตัวรถของเขาเนี่ยมีความกว้างและดูมีความดุดันในสไตล์ Muscle Car แบบ Ford Mustang V8 นะครับ และการขับขี่เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับ ก่อนที่เราจะไปกันนะครับ ก็เรามาดูกันก่อนนะครับ ว่าภายในตัวรถของเขาเนี่ยมีอะไรแตกต่างจากรุ่นเดิมกันบ้างนะครับ อย่างแรกที่เข้ามานั่งนะครับ แล้วก็เห็นได้ก่อนอื่นเลยครับ ก็คือตัวเพจนั่นเองนะครับ เพจตัวนี้จะเป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่าเป็นตัว 55 ปีฉลองครบรอบ 55 ปีนั่นเองนะครับ กับ Ford Mustang นะครับ และตัวเบาะของเขานะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัวนี้จะเป็นเบาะตัว Recaro นะครับ ก็อย่างที่เห็นกันชัดๆเลยนะครับ Recaro อย่างชัดเจนเลยครับ คือตัวนี้พอนั่งแล้วจะรู้สึกได้ถึงความว่า นี่คือความเป็นรถสปอร์ตนั่นเองนะครับ เรามาดูภายในโดยรวมนะครับว่าตัว Mustang ตัวนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เครื่องเสียงของเขานะครับ ก็ยังให้เป็นตัว B&O นะครับ อันนี้เครื่องเสียงเนี่ยดีมากๆเลยนะครับ การตกแต่งของเขาเนี่ยโดยรวมเนี่ยผมถือว่ามันเป็นสไตล์อเมริกันนะครับ ถามว่าหรูหราไหม ผมบอกเลยครับ มันไม่ได้หรูหรา แต่ว่าเน้นการใช้งานนะครับ เช่นการใช้งานที่มันสะดวกนะครับ คือปุ่มกดต่างๆเนี่ยเรียกว่าเขาเลียนแบบมาจากเหมือนแบบอารมณ์เหมือนเครื่องบิน หรือเป็นสวิตช์แบบรุ่นเก่านะครับ เปิดปิดอย่างเงี้ยครับ เปิดง่ายๆ สวิตช์สตาร์ทรถก็อยู่ตรงกลางนะครับ ตำแหน่งเกียร์ตรงนี้ก็เป็นตำแหน่ง 10 speed นั่นเองนะครับ แต่ผมแอบสังเกตนะครับว่าตัวนี้เบรกมือเนี่ยอยู่ด้านซ้าย ก็เหตุผลนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นลักษณะที่ว่ารถคันนี้มันเป็นรถสัญชาติอเมริกัน และจริงๆกับพวงมาลัยเขาอยู่ด้านซ้าย พอเขาย้ายมาด้านขวา เขาก็คงไม่ได้ย้ายนี่มาตามมาด้วยนะครับ ก็เลยยังอยู่ด้านซ้ายเหมือนเดิมนะครับ ก็จะหลงๆนิดนึงนะครับว่าเอ้ยเบรกมือมันอยู่ไกลนิดนึงแอร์หรือว่าระบบต่างๆนะครับ ก็เป็นแบบสัมผัสนะครับ ก็สามารถควบคุมได้ที่หน้าจอนั่นเองนะครับควบคุมได้ง่ายๆ พร้อมกับฟังก์ชันการทำงานเนี่ย ระบบความบันเทิงต่างๆเนี่ยก็สามารถต่อกับ Apple CarPlay แล้วก็ Android ได้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเพิ่มความสะดวกสบายให้มากยิ่งขึ้นครับ เรามาที่พวงมาลัยกันดีกว่าครับ เรียกว่าเป็นใจความสำคัญของรถคันนี้เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะทุกอย่างเนี่ยจะควบคุมที่พวงมาลัยเป็นหลักเลยนะครับ ปรับการใช้งานต่างๆนะครับ ทั้งเสียงหรือเครื่องเสียง เครื่องเสียงอ่ะเราแยกก่อนนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยก็เป็นฝั่งของเครื่องเสียงหรือชุดต่างๆเนี่ยทางด้านนี้ และด้านล่างลงมาเนี่ยก็เป็นระบบ Cruise Control นะครับ ถึงแม้ตัวรถคันนี้นะครับจะเป็นรถสปอร์ตนะครับ เรียกว่ามันมีความแรง แต่ว่ายังให้ความสบายด้วยเช่นกันนะครับ เพราะเขามีทั้ง Adaptive Cruise Control ที่สามารถเบรกให้กับเราได้นะครับ และก็สามารถ ตั้งเป็น Cruise Control ได้ด้วยนะครับ คือตอนนี้ผมวิ่งมาทางไกลนะครับ ได้ทดสอบกันในระยะหนึ่งเนี่ย ตัวรถคันนี้ คือผมแทบจะไม่ต้องยุ่งกับเขาเลย เพราะว่าเขามีทั้ง Lane Keep แล้วก็เป็น Adaptive Cruise นะครับ เรียกว่าขับตั้งความเร็วอยู่ที่ 80 ถึง 100 เนี่ย ตั้งมาได้เรื่อยๆเลยนะครับ จับเพียงประคองเพียงแค่พวงมาลัยเท่านั้นเองนะครับ เรียกว่าขับขี่แบบสบายมากเลยนะครับ และด้านขวาของเขานั่นก็คือการปรับเปลี่ยนตรงที่หน้าจอนะครับ หน้าจอของเขาเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้งานเนี่ยเป็นไปตามโหมดการขับขี่นะครับ โหมดการขับขี่ของเขาเนี่ยสามารถปรับได้ที่ตำแหน่งตรงสวิตช์ตรงกลางตรงนี้นะครับ ก็สามารถดูการวัดเกจต่างๆนะครับ สามารถเลือกเกจได้ว่าจะวัดอุณหภูมิเครื่องยนต์หรือว่าคันเร่งหรือว่าแบตเตอรี่นะครับ สามารถเลือกได้ที่หน้าจอนี้ และโหมดต่างๆเนี่ย ตัวเรือนไมล์เนี่ยก็จะปรับเปลี่ยนไปด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็สามารถตั้ง exhaust sound นะครับ หรือว่าการปรับเปลี่ยนเสียงของท่อเสียได้เช่นกันนะครับ โหมดในการปรับแต่งเสียงนะครับ จากท่อเนี่ยพอเครื่องยนต์มันเป็น V8 เนี่ยเราก็รู้ได้อยู่แล้วนะครับว่าเครื่องมันจะค่อนข้างคำรามดังมากๆนะครับ แต่เมื่อเราต้องการใช้รถในเวลากลางคืน แล้วเราอาจจะต้องเกรงใจคนที่บ้านหรือว่าคนในหมู่บ้านนะครับ มันสามารถมีโหมดที่เป็นแบบว่าโหมดทำให้เสียงเงียบนะครับ คือเนี่ยเดี๋ยวผมลองเบิ้ลให้ดูนะครับ อันนี้เราอยู่ที่เสียงเงียบนะครับ เนี่ยเสียงมันจะแบบ นุ่มๆลึกๆนะครับ มันจะไม่แผดออกมามากอ่ะแต่เราปรับไปที่โหมดเสียงดังสุดเลยนะครับอ่ะ เป็น track mode แล้วกัน เนี่ยเสียงมันจะกังวานขึ้นมาหน่อยนึง แล้วเวลาเร่ง อ่ะเสียงมันจะทุ้มๆนุ่มๆแบบ ลึกยิ่งกว่าเดิมนะครับทำให้มันเหมือนแบบมันเป็นเสียงก้องมากกว่าเดิมนะครับ อันนี้นะครับเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของตัว Mustang นะครับ กับเครื่อง V8 ที่แบบค่อนข้างใหญ่ 5 ลิตรเนี่ย ให้พละกำลังที่สูงนะครับ แต่สามารถปรับแต่งเสียงได้ด้วยเช่นกันนะครับ และในโหมดต่างๆอย่างอื่นนะครับ เช่น ปรับโหมดเนี่ยที่จะดูหน้าจอนะครับ ตรงตำแหน่งนี้ก็สามารถดูว่าตอนนี้เราขับขี่ไปในระยะทางเท่าไหร่เป็นทริปแต่ละทริปนะครับ และดูอัตราการประหยัดน้ำมันครับ เราคิดจะเล่นเครื่อง 5,000 เนี่ย เรื่องประหยัดน้ำมันเนี่ยเราไม่ต้องพูดถึงนะครับ เพราะว่ามันจะกินแน่นอนนะครับ แต่ว่ามันก็แลกได้มากับความแรงนั่นเองนะครับ ถ้าคุณขับเครื่อง V8 นะครับ กับเครื่อง 2.3 เนี่ย เรียกว่า feeling หรือว่าการขับขี่หรืออารมณ์ต่างๆเนี่ยมันแตกต่างกันมากๆเลยนะครับ ถ้ายังไงนะครับ เราก็เดี๋ยวลองไปทดสอบกันดูนะครับ ว่าการขับขี่จะเป็นไงกันบ้างครับไป ผมเริ่มต้นจากโหมด normal กันก่อนเลยครับ เป็นโหมดการขับขี่ที่เรียกได้ว่าเป็นมิตรกับเรามากๆเลยครับ แล้วผมอ่ะจริงๆผมก็ได้ทดลองขับกันมาสักพักหนึ่งแล้ว คือสิ่งที่ผมชอบในตัว Mustang มากๆเลยนะครับ ก็คือช่วงล่างนั่นเองนะครับ เพราะว่าช่วงล่างของเขาเนี่ยคือเนี่ยถ้าเท่าที่เห็นเนี่ยมันเป็นพื้นเมืองหลวงปกตินะครับ ใช้งานในเมืองเนี่ย คือเขาออกแบบมาให้แบบ คือกระเด้งกระดอนอ่ะน้อยมากนะครับ เรียกว่าใช้งานแบบปกติหรือใช้งานทั่วๆไปเนี่ย คือมันยังสามารถใช้งานได้โดยที่แบบว่าเราไม่รู้สึกว่ามันกระแทกจนเกินไป คือรถสปอร์ตบางคันอ่ะ คือโอเค ในความเร็วสูงมันนิ่ง แต่ว่าเวลาใช้งานความเร็วต่ำครับ มันจะค่อนข้างดีดแล้วก็กระเด้งกระดอนมากเกินไปครับ และอีกอย่างนึงนะครับ โหมดในการใช้เสียงของเขาเนี่ยสามารถปรับได้ด้วยนะครับ ก็คือสามารถปรับให้เสียงตัวถ้อยเสียเนี่ย ซึ่งมันมีวาล์วอยู่เนี่ย ทำให้ตัวรถเนี่ยเงียบ คือเนี่ยครับความเร็วในเมืองเนี่ย มันจะเสียงแค่อื้อๆเฉยๆ แต่ถามว่าเสียงที่ปล่อยออกไปในตามชุมชน หรือว่าตามเพื่อนบ้านบางทีเขาอาจจะเกิดความรำคาญ อันเนี้ยก็มีมาให้ด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดเราต้องการซิ่งเมื่อไหร่เนี่ย เราก็สามารถ ปรับเป็นโหมดที่ทำให้ท่อเนี่ยเสียงดังกังวานขึ้นมาได้นะครับ ทั้งโหมด track โหมดสปอร์ตเนี่ย เรียกได้ว่าเสียงเนี่ยมีความเร้าใจกว่านี้มากๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปทดลองกันครับ เพราะตอนนี้เราก็วิ่งอยู่ในเมืองเนี่ย คือผมอะทำให้เห็นว่าเนี่ยเฮ้ยรถมันสามารถใช้งานในชีวิตในเมืองโอเค แต่ว่ามันอาจจะ มีความใหญ่นิดนึงนะครับ คือค่อนข้างกว้างเนี่ยทำให้ตัวรถเนี่ย คืออาจจะต้องระวังนิดนึง แต่ว่าก็ยังใช้งานได้ค่อนข้างง่าย คือซีรีส์ยางถึงแม้จะมีขนาด 40 ครับ แต่การเก็บอาการของตัวรถเนี่ยทำได้ดีมากๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลองทดลองในโหมดอื่นกันก่อนนะครับ แล้ว0ถึง100 เดี๋ยวผมจะลองให้ดูด้วยกันเช่นกันครับสำหรับการใช้งานในเมืองเนี่ยก็คือเนี่ยครับ เราสามารถตั้งเป็น lane keep และเป็นกดแบบ Cruise Control นะครับ แล้วเป็น Cruise Control ที่มันเป็น Adaptive ด้วยเช่นกันนะครับ เรียกได้ว่าอันเนี้ย เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เพิ่มความสะดวกสบายนะครับ สมมติเนี่ยเราจะออกจากเลนปุ๊บ เนี่ยพวงมาลัยดึงกลับให้ อันนี้ผมก็ ไม่ได้ทำการว่าหรือทั้งเหยียบเบรกหรือว่าคันเร่งเนี่ยผมไม่ได้เหยียบเลยนะครับสักอย่างหนึ่งเลยรถจะควบคุมให้อยู่ในเลนเนี่ยแล้วถ้ามันมีรถคันหน้าตัดเข้ามาในเลนหรือว่านี่ผมตั้งอยู่ที่ 65 นะครับถ้ามีรถคันหน้าตัดเข้ามา รถก็จะเบรกให้อย่างอัตโนมัตินะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งความสะดวกสบายสำหรับรถคันนี้เลยนะครับที่ถือว่าเป็นรถสปอร์ตน้อยคันที่แบบสปอร์ตจ๋าๆเนี่ยจะมีมาให้นะครับอันเนี้ยผมถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับรถ Mustang คันนี้นะครับอ่ะเรามาลองโหมดอื่นๆกันบ้างนะครับว่าจะเป็นโหมดอะไรกันบ้างนะครับ อ่ะ เรามาลองอย่างที่บอกนะครับเรามาลองสปอร์ตเลยดีกว่า คือเนี่ยปรับอยู่ที่ตรงตำแหน่งนี้นะครับ เสียงก็จะเปลี่ยนคันเร่งก็จะเบาขึ้น และอีกอย่างนะครับพวงมาลัยกระชับขึ้น และที่สำคัญนะครับเกียร์เนี่ยจะเปลี่ยนให้ไวขึ้น พอเรากดคันเร่งเบาๆรอบจะเดินอย่างรวดเร็วนะครับ พร้อมกับ หน้าจอที่มันเปลี่ยนด้วยนะครับเนี่ยมันมีการ change เกียร์ให้ด้วยส่วนหนึ่ง เนี่ยเรียกว่าเรียกพลังได้ทุกครั้งเลยนะครับ คือ ถึงแม้ผมบอกว่าช่วงล่างมันจะนุ่มแต่ว่าก็ยังให้การเกาะถนนที่ เรียกว่าดีมากๆเลยนะครับ เนี่ยกดคันเร่งทุกครั้งนี่ คือ กำลังนี่เรียกว่าเหลือเฟือมากๆนะครับสำหรับการขับขี่ในแต่ละครั้งเนี่ยคือต้องบอกว่าโอเค เกียร์เขาไม่ได้เร็วมากนะครับถ้าเทียบกับรถเทอร์โบเนี่ยแต่ว่าถ้ามาในรอบสูงนะครับ 5-6,000 รอบขึ้นมาแล้วเนี่ย เรียกว่ามาไม่หยุดเลยนะครับแล้วพร้อมกับการที่เรามี paddle shift เนี่ยเราสามารถ shift เกียร์รอไว้ได้เลยเนี่ย เกียร์4เกียร์3เนี่ยเรารอเตรียมกด เนี่ยพอรอบ 5-6,000 รอบนี่คือแบบ มันดึงอย่างรวดเร็วเลยนะครับ โอ้โหแล้วการเข้าโค้งของเขาเนี่ย ถือว่ากระชับมากนะครับสำหรับพวงมาลัยเนี่ย และยิ่งไปกว่านั้นนะครับพอมันเป็นเบรกที่เป็นเบรก Brembo นะครับ เรียกว่าเนี่ยการหยุดทุกครั้งของเขาเนี่ย นี่ผมกดเบาๆเนี่ย คือพอมันเป็นเบรก Brembo เนี่ย การกดเบรกแต่ละครั้งเนี่ยถือว่าควบคุมรถได้อย่างง่ายดายเลยนะครับคือหมายความว่า เบรกที่ดีเนี่ยมันไม่ได้เป็นว่าเบรกอยู่หรือหัวทิ่มอย่างเดียวความเร็วสูงหรือว่าการควบคุมในความเร็วสูงแล้วกดเบรกเนี่ยพวงมาลัยก็ต้องควบคุมได้ดีเช่นกันนะครับอันนี้ถึงจะตอบโจทย์ว่ารถคันนั้นมีสมรรถนะที่ดีพร้อมกับการเบรกที่ดีด้วยเช่นกันนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปลอง0 ถึง 100กันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตัวเลขอันนี้ก็แอบขี้โกงนิดนึงนะครับเพราะมันเป็นทางลงนิดนิดนึงอ่ะแต่เดี๋ยวเราไปดูว่าอัตราเร่งเขาดีมากน้อยแค่ไหนครับไป 1 2 3 100อ่ะเมื่อกี้เราก็ลอง0 ถึง 100ครับเมื่อกี้มันก็อึดใจเดียวโอเคมันก็เป็นทางลงด้วยผมก็ต้องยอมรับว่ามันยิ่งเร็วเข้าไปใหญ่คือมันเร็วมากๆนะครับผมก็เหลือบมองไปดูอีกทีอ้าวมันเกินไปแล้ว คือตัวรถด้วยความที่อย่างที่ผมบอกครับมันนิ่งมากคือเครื่องยนต์ V8 เนี่ย พอรถมันมีกำลังมากๆเนี่ย อัตราการเร่งในช่วงปลายเนี่ยมันดีมากๆนะครับแล้วพอรถใหญ่ความเร็วสูงเนี่ยตัวรถมันยิ่งนิ่งเนี่ยกดเบาๆ เนี่ยท้ายมันจะออกอย่างเดียวเลย เนี่ยโห มันแป๊บเดียวคือ มัน100แล้วครับคือมันเร็วมากจนผมรู้สึกว่า ด้วยช่วงล่างด้วยตัวรถด้วยเครื่องยนต์เนี่ย อันเนี้ยเป็นสิ่งที่น่าประทับใจแล้วอย่างที่ผมบอกนะครับ คือถ้าจะเลือกตัว Mustang เนี่ย ควรจะมาที่เครื่อง 5,000 มากๆเลยนะครับอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ดีงามที่สุดละ สำหรับ Mustang 5.0 ลิตรคันนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็น Muscle Car ที่น่าใช้อีกคันหนึ่งเลยนะครับถ้าเทียบกันนะครับ มาพูดถึงเรื่องความชอบกันก่อนนะครับในการขับขี่ของผมเนี่ยที่ทดสอบกันไปแล้วนะครับ เครื่องยนต์ 5.0 ลิตรเนี่ยเรียกได้ว่าเหมาะสมกับตัวรถคันนี้มากๆนะครับถ้าเทียบกับตัว 2.3 ลิตรผมก็เคยได้ขับมาแล้วนะครับเรียกได้ว่า 2.3 ลิตรเนี่ย ขับแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นรถทั่วไปนะเป็นรถบ้านๆไม่ได้รู้สึกอะไรถึงความแบบว่ามีพลังเลยนะครับอาจจะมีเสียงที่แบบเขาสร้างขึ้นมานิดหน่อยให้มันรู้สึกได้นะครับกับรูปลักษณ์ภายนอกที่มันเหมือนกันครับแต่ว่าพอมันเป็น 5.0 ลิตรเนี่ยการขับขี่ของเขาเนี่ยเรียกได้ว่ามันมีพละกำลังเรียกได้ว่าพร้อมจะทะยานไปข้างหน้าตลอดเวลานะครับ ถึงเครื่องจะไม่มีเทอร์โบนะครับแต่แรงม้าที่ให้มานะครับและพละกำลังของเขาเนี่ย คือรอบต้นอ่ะมันอาจจะสู้เครื่องเทอร์โบไม่ได้นะครับที่ผมเคยทดสอบกันมาแต่ว่านะครับพอถึงในรอบปลายนะครับ ใครก็ไล่คันนี้ไม่ได้หรือว่าหนีคันนี้ไม่ได้แน่นอนครับเพราะว่าเครื่องที่มันเป็นบล็อกใหญ่ระดับ V8 นะครับ คือมันจะสามารถทะยานออกพาตัวรถคันนี้นะครับไปได้อย่างแบบว่าคล่องแคล่วและรวดเร็วอย่างมากเลยนะครับเรียกว่าปลายไม่มีหมดเลยนะครับ และในส่วนเรื่องความชอบของผมนะครับคือผมมองว่ารถคันนี้มันอาจจะเป็นปลายโมเดลสำหรับตัวเครื่องยนต์ NA แล้วก็ได้นะครับเพราะว่าถัดจากนี้ไปเนี่ยมันจะเข้าสู่ยุครถไฟฟ้าหรือว่าเป็นไฮบริดกันแล้วนะครับอีกอย่างนะครับที่ผมชอบเนี่ยกับตัว Mustang คันนี้คือระบบช่วงล่างของเขานะครับที่เรียกได้ว่ามันมีการแบบเรียกว่าประนีประนอมกับคนขับมากๆนะครับคือโดยส่วนใหญ่เนี่ยรถถ้าเป็นรถสปอร์ตนะครับเรียกว่าช่วงล่างจะมีความแข็งกระด้างแบบ ใช้งานก็เรียกว่ายากเลยนะครับกับชีวิตประจำวันเนี่ยแต่คันนี้มันให้ช่วงล่างที่ว่าตอบสนองกับเราแบบว่าคือเราไม่ได้รู้สึกว่ากระเด้งกระดอนในการขับขี่มากนะครับผมขับมาทางไกลหรือทดสอบในหลายๆวันเนี่ยครับใช้ชีวิตอยู่กับเขาเนี่ย ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะกระด้างจนใช้งานทุกวันไม่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย Mustang คันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับอ๋อและอีกอย่างนึงนะครับกับราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ 4,899,000 บาทนะครับเรียกว่า 5 ล้านมีทอนนะครับ กับรถสปอร์ตหน้าตาหรือลุคที่มันเป็นแบบนี้สามารถจอดซุปเปอร์คาร์ได้เนี่ย คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับวันนี้ผมก็ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ